เนี่ยพี่น้องครับผม อย่าเบิ้งพี่น้องครับผมโอ้มันกำลังจะเกิดไหม นี่ครับผม มันเกิดน้อยๆอยู่ครับผม อันนี้เป็นเห็ดผึ้งนกยุงพี่น้องครับผม อืม อะไร โอ้ อะไร นี่ครับครับผม ดอกงามๆเลยพี่น้องครับผม กำลังจุ่มๆแต่ว่าขั้น ปล่อยให้มันใหญ่มันสิใหญ่อีกพี่น้องครับผม ใหญ่เติบเลยนี่เท่าฝ่ามือพุ่นละครับผมอันนี้เป็นดอกจูมมันครับผมก็เอาคือเก่าเลยพี่น้องครับผม เอา มาจงไว้เดี๋ยวคนสิเอาก่อนพี่น้อง <laughs> คันจงให้มันใหญ่บ่ได้ครับผม ไปพี่น้องผมหาต่อไปอีกครับผม นี่พี่น้องครับผม เกิดอีกแล้วพี่น้องครับผม เกิดอีกรอบเกิดอีกรอบ งอกขาวครับผม นี่จังไหนเนาะนี่เนาะ นี่ครับผม โอ้สอง สองดอกมันตัวนี้ โอ้ ขาบ่ได้ซ้ำ อยู่เลือกครับผม นี่ครับผม มีใครกันบ้าง เดี๋ยวเคลียร์ก่อนครับผม แต่นั้นมาแล้วเป็นเสียดาย นี่ครับผม อือ เนี่ยครับผม อืมดอกจุ่มๆเลย อืมสนิพอดีครับผม มาถึงมือครับครับผม มือที่ได้สิบ สิบห้าบ่สิบห้าสิบหก ครับผมไปครับผมได้มาแล้วป่ะนี้ นี่ครับผม นี่ครับผม อ่า เนี่ยครับผม พอดีเลย มาทันเวลาพี่น้องครับผม มาทันพอดีเลยเกือบ สำนีพอดีครับผมกับหอนเฮือน เนี่ยพี่น้องครับผมไข่ก็มีเลย ทั้งไข่ทั้งจูมครับผม นี่ครับผม มันคือมันเกิดน้ำ โอ้นี่เป็น มันเกิดน้ำเหมือน โคกจิกโคกหั่งนะครับผม มันเกิดอยู่น้ำโคก ไข่บ่นี่ ไปครับผมบาดนี่ เนี่ยพี่น้องครับผม งกเหลืองครับผม ได้นกนกขาวมาแล้ว มาเจอพ่อแล้วให้นกเหลืองครับผม อืม นี่ครับผม เนี่ยครับผม นี่เกือบไม่เห็น นี่ครับผม เกือบบานทีมเนาะ เกิดเป็นแถวมาครับผม ไปครับผม โอ้ ไม่แห้งตา นี่ครับผม อืมไข่ ไข่เห็ดระโงกเหลืองครับผมนี่ มันเลยหน่อยจักหน่อย ว่ามันเหมือน ไข่กระป๋อมเนี่ย สามครับผม อืม หน่อยครับหน่อยเนี่ย เยอะ เบิดครับผม สามดอก ไป เนี่ยพี่น้องเห็ดระโงกเหลืองเดี๋ยวเอาไข่ซะก่อนครับผม โอ้ ไข่เป็น เนี่ยครับผม ไข่มันเกิดอยู่ไกลขนาดเลย มันกระจายกันไปครับผม เนี่ยครับผม นี่ครับผมได้มาแล้วไปครับผม สวัสดีครับผมเจนสารบ้านเกิดคนปัวครับผมเนี่ยพี่น้องครับผม กะว่าได้เปิดตัวเปิดตนก้อนเก็บเห็ดพี่น้องครับผมกะขอโทษขออภัยครับผม เห็ดเท่าก็ได้มาแล้วครับผมกะ สวัสดีสุขุสุขคนคือเก่าแหละครับผมเมื่อนี้ก็มาหาเห็ดคือเก่าครับผม หาน้ำโคกครับผม กะ สำหรับที่ผมไม่ได้ตอบคอมเมนต์ก็ขอโทษขออภัยด้วยครับผมเพราะว่าเห็นหลายคอมเมนต์มาว่าเออเป็นยังคือบ่ตอบ คอมเมนต์ เอฟ ซี เนี่ยเพิ่นว่าครับผมก็ขอโทษขออภัยครับผมก็ ยากภารกิจพลังงานเฮาแหละครับผมก็ขอโทษขออภัย ไว้ก่อนล่วงหน้าครับผมก็มาขอโทษคลิปนี้ครับผม <laughs> เดี๋ยวพี่น้องครับผมก็ได้มาแล้วครับผมว่าหลายใหญ่ห้าง ครับผมก็ ไปครับผมถ้าติดตาม ว่าจะได้เพิ่มอีกบ่ครับผมไปครับผม เนี่ยพี่น้องครับผม อือไข่ไหม โอ้หลายไข่ตัวนี้ นี่ครับผม เห็ดระโงกเหลืองครับผม นี่ครับผม แดดร้อนขนาดเลย นี่ครับผมสี่ มีอีกอยู่บ่นี่ เบิดเนาะ เห็นไหมพี่น้องครับผม อืมกำลังจะเกิด นี่ยังไข่หน่อยอยู่ นี่ครับผมว่ามันเห็ดเพาะเลย นี่ ปาน ปานจิ้มเอาเห็ดเพาะ นี่ครับผม สอง นี่บ่ เอาหาไปอีกสักก่อนครับผม นี่ครับผม เกือบบ่เห็น โอ้หลายๆไข่เจ็บ นี่ครับผม ไข่มัน นี่ครับผม ระโงกเหลืองครับ กำลังจะเกิด เอาพี่น้องครับผมหาไปอีกสักก่อน นี่พี่น้องครับผม มีเห็ดเพิ่งนกยุงมาแจมครับผม <laughs> นี่ดอกจุ่มๆครับผม จุ่มงามๆเลย นี่ครับผม ดอกหนึ่งอยู่พูนครับผม นี่ครับผมอ๋ออันนี้ยังเป็น ยังเป็นจีจ้ะนี่ จงไว้ครับผม เอาแต่ดอกนี่แหละ นี่ครับผม โอ้ย <coughs> หกพี่น้องครับผม โอ้ย เนี่ยครับผม ดอกจูม นี่ครับผม ดอกบานไหม โอ้แตกแตกแตก นี่ครับผม พูนอยู่หุ่นก็มีครับผม ขาเอาไว้ละ นี่ครับผม เอาผมขออนุญาตไปเอาผมก็เด้อครับผม โอ้ยพี่น้องครับผม น้ำเกาะเลือดออกซ้ำ สามดอกครับผม เนี่ยพี่น้องครับผม อือหือ ฮะขี้ดินขี้หินไป ไข่เห็ดระโงกเหลืองพี่น้องครับผมน้อยหน่อยพูดละ นี่ครับผม โอ้ พันหน่อยครับผมเดี๋ยวสาม โอ้ยจงไว้จะเป็นยังไง มันก็หน่อยใช่ นี่ครับผม มันเป็นพันหน่อยไหม มันเป็นพันไงพี่น้องครับผมมันเกิดอยู่โคก นี่ครับผม ไปครับผมบัตร นี่ เนี่ยพี่น้องครับผมเห็ด บดดินครับผม อืม นี่ครับผม ดอกไงครับ ครับผม โอ้ยุงกัด ดอกง่ายไงพุ่น เอาพี่น้องครับผมอยู่ใส่ด้วย เป็นแบบแบบบางอย่างนี่ นี่ครับผมอือเปื่อยแล้วนี่ นี่ครับผม โอ้คันบ่เปื่อยคักขนาดเลยพี่น้องครับผม แกงนี่เอาไปแกงให้นึงแล้วพี่น้องครับผมโอ้ปุ่นครับเปื่อย นี่จะเปื่อยไปแกงให้นึงคักพี่น้องครับผมแซ่บ สูสีกันแหละกับอ่า เห็ดละโงกพี่น้องครับผม จะไผเป็นไผแต่เห็ดละโงกก็ดี โอ้นี่ดิ นี่ครับผม อืมกับมันเปื่อยก่อนเนาะ มาซาพวกพี่น้องผมคันมาแตะมัวมังกรนี่ได้การ คนมาตกใส่ นี่พี่น้องผมผลงานกันดิ หลายเติบไปเลยพี่น้องผมไป นี่พี่น้องผม เฮ็ดน้ำหมากพี่น้องผม เฮ็ดน้ำหมากก็มีพร้อมโอ้ยอยากอันนั้นแล้วนี่ปวกอยากกินครับผม นี่เฮ็ดน้ำหมากพี่น้องครับผม น้ำหมากก็มีพร้อม นี่ ผลงานพี่น้องครับผม เอาพี่น้องครับผม กะสำหรับคลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับผม ก็สิลงเมื่อแล้วพี่น้องครับผม เพราะว่า เฮ็ดกะเริ่มสิออกพี่น้องครับผม อันเห็นแน่บ่เห็นแน่ครับผม ก็พอแล้วมื้ออื่นพอแล้วสิมาใหม่ครับผม เอาพี่น้องครับผมคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ครับผมกดติดตามกดกระดิ่งจริงๆนะพี่น้องครับผม ให้ทีมงานอีสานบ้านเกิดแน่ครับผม ถ้าติดตามคลิปหน้าคลิปใหม่ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ซะก่อนก็ขอขอบคุณสวัสดีครับผม